บทสาธยายธรรม เรื่องสติปัฏฐานสูตรตอนที่สี่ เรื่องรู้กายในกาย ปฏิกูลมนสิการบัพพะ การพิจารณาอาการ สามสิบสอง ที่มาพระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสกะ มูลปริยายวรรค เจริญพรญาติโยม ผู้มีปัญญาเห็นกายตามความเป็นจริง ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้ถึงการสร้างความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในทุกการเคลื่อนไหว ซึ่งเป็นการฝึกสติในระดับที่ละเอียดและต่อเนื่อง บัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงนำเราจากการฝึกสติ มาสู่การใช้ปัญญา เข้ามาพิจารณาร่างกายนี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อทำลายรากเหง้าของกิเลส คือความกำหนัดยินดีและความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นของสวยงาม พระองค์ได้ทรงตั้งหมวดนี้ไว้ในชื่อ ปฏิกูลมนสิการบัพพะ หรือหมวดว่าด้วยการทำในใจ โดยเป็นของปฏิกูล คำว่าปฏิกูลแปลว่า น่ารังเกียจ ไม่สะอาด ส่วนคำว่ามนสิการแปลว่า การทำในใจ การพิจารณา ดังนั้น การปฏิบัติในหมวดนี้คือการใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นความจริงของร่างกาย ว่าเป็นที่ประชุมของสิ่งที่ไม่สะอาด น่ารังเกียจ พระองค์ตรัสต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง ภิกษุพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เนืองๆ อย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณากายนี้แหละ ซึ่งมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆ โดยกำหนดตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นไปเบื้องบน และกำหนดตั้งแต่ปลายผมลงมาเบื้องล่าง จากนั้นพระองค์ได้ทรงจำแนกองค์ประกอบภายในร่างกาย ที่เรียกว่าอาการ สามสิบสอง ออกมาให้เราได้พิจารณาอย่างชัดเจนว่า ในกายนี้มี ผมหรือเกศา ขนหรือโลมา เล็บหรือนักขา ฟันหรือทันตา หนังหรือตะโจ เนื้อหรือมังสัง เอ็นหรือนหารู กระดูกหรืออัฐิ เยื่อในกระดูกหรืออัฐิมินชัง ม้ามหรือวกัง หัวใจหรือหัตถยัง ตับ หรือยักกนัง พังผืดหรือกิโลมะกัง ไตหรือปิหกัง ปอดหรือปัปผาสัง ไส้ใหญ่หรืออันตัง ไส้น้อยหรืออันตะคุณัง อาหารใหม่หรืออุทริยัง อาหารเก่าหรือกะรีสัง ดีหรือปิตัง เสมหะหรือเสมหัง หนองหรือปุโพ เลือดหรือโลหิตัง เหงื่อหรือเสโท มันข้นหรือเมโท น้ำตาหรืออัสสุ มันเหลวหรือวสา น้ำลายหรือเขโล น้ำมูกหรือสิงคานิกา ไขข้อ ละสิกา และมูดหรือมุตตัง พระองค์ทรงอุปมาว่า เปรียบเหมือนไถหรือถุงที่มีปากสองข้าง เต็มไปด้วยธัญพืชชาติต่างๆ ชนิดคือ ข้าวสาลี ข้าวเปลือก ถั่วเขียว ถั่วเหลือง งา และข้าวสาร ฉันไหน บุรุษผู้มีตาดี เมื่อแก้ไถนั้นออกแล้ว ก็จะสามารถพิจารณาแยกแยะได้ว่า นี้ข้าวสาลี นี้ข้าวเปลือก นี้ถั่วเขียว นี้ถั่วเหลือง นี้งา และข้าวสาร ฉะนั้น ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมพิจารณากายนี้ที่เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆ โดยเป็นของปฏิกูล การพิจารณาเช่นนี้อยู่เนืองๆ ย่อมทำให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในความจริงสามประการ คือ หนึ่ง เห็นความเป็นของปฏิกูล ทำลายความหลงไหลในความงามของร่างกายตนเองและผู้อื่นลงได้ สอง เห็นความเป็นอนัตตา คือเห็นว่าร่างกายนี้เป็นเพียงการประชุมกันของชิ้นส่วนต่างๆ ไม่มีตัวตนที่เป็นแก่นสารอยู่จริง สาม เห็นความเป็นอสุภะ ซึ่งเป็นกรรมฐานที่เกื้อกูลโดยตรงต่อการละกามราคะ อุปมาที่หนึ่ง การมองทะลุเปลือกนอกของรถสปอร์ต ร่างกายที่เราประดับตกแต่งอย่างสวยงาม เปรียบเสมือนรถสปอร์ตคันหรู ที่มีสีสันเงงงาม รูปทรงโฉบเฉี่ยว ซึ่งเป็นที่น่าหลงไหลสำหรับผู้ที่มองแต่ภายนอก แต่การเจริญปฏิกูลมนสิการ เปรียบเสมือนการที่เราได้เป็นช่างยนต์ผู้ชำนาญ ที่ได้เปิดฝากระโปรง และรื้อชิ้นส่วนของรถคันนั้นออกมาดู เราจะไม่ได้เห็นสีที่สวยงามอีกต่อไป แต่จะเห็นเครื่องยนต์ที่เต็มไปด้วยคราบน้ำมันเครื่อง ท่อไอเสียที่เปื้อนเขม่าวควัน หม้อน้ำที่มีสนิมเกรอะครัน และถังน้ำมันที่ส่งกลิ่นเหม็น เมื่อได้เห็นไส้ในที่แท้จริงของรถคันนั้นแล้ว ความหลงไหลในความงามภายนอกก็จะคลายลงไปโดยปริยาย เมื่อพระบรมศาสดาได้ทรงให้เราใช้ปัญญาพิจารณาเห็นความเป็นปฏิกูลของกายแล้ว พระองค์จะทรงนำเราไปสู่การพิจารณาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คือการแยกกายออกเป็นเพียงธาตุสี่ต่อไปอย่างไร เราจะได้มาติดตามศึกษาธรรมะกันต่อในสติปัฏฐานสูตรตอนที่ห้า ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีปัญญาเห็นกายตามความเป็นจริง ขอจงอย่าได้หลงมัวเมาในความงามอันเป็นเพียงเปลือกนอก แต่จงพิจารณาให้เห็นถึงธรรมชาติที่แท้จริงของร่างกาย เพื่อที่ท่านจะได้คลายความยึดมั่นถือมั่น และพบกับความสงบที่แท้จริง เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้